สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องหญิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องหญิงครับ มาอัปเดตตอนบ่ายโมงครับ งานห้องน้ำโดยช่างทีมงานคุณภาพ เจ๊จำปี ชื่อนี้ห้ามกระพริบตาครับ ก่อแล้วพี่น้อง เบิ่งติละ เริ่มก่อแล้วครับ ขึ้นวงกบ ประตูนะครับ เนี่ย สมัยซุมื้อนี่เขาเวลาก่อเขาใส่อิฐ เขาเครื่องตัดเอาเลยพี่น้อง ตัดอิฐเนี่ย เขาบ่ได้เอาเกียงเคาะคือสมัยแต่กี้ได้ ค้อนน้อยเคาะป๊อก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  เคาะปึ๊บก็แตก แล่นเบียดออกซ้าย แล่นยิงออกขวา จากไอ้สีตรงๆ แน่ก็เบี้ยวเล็งเงง บัดนี้ก็เอาปูนโป้เอา บัดนี้จักอยู่บ่อยู่นะครับ สมัยแต่กี้เอาเกียงขีดได้เพิ่นว่า เอาเกียงขีดก่อนเพิ่นว่า ขีดแล้วก็เคาะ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 ให้มันแตกเพิ่นว่า แต่ทุกมื้อนี่คือตัดแหละครับพี่น้อง ใส่ระบบเครื่องตัดเอานะครับ ตรงดิ่งครับ บ่มีเป๋ บ่มีเบี้ยวครับ อยากได้จักเซน อยากได้จักมิล อยากได้จักเซน อยากได้จักมิล ตัดได้เลยนะครับ นี่ มาอัปเดตให้เบิ่งครับ นี่คือการก่อสองห้องครับ ห้องน้ำสองห้องนี่ ทุกมื้อนี่คือห้องน้ำทางบ้านเฮาเนี่ย มันบ่ได้เป็นแบบแยกเด้พี่น้อง บ่ได้แบบแยกว่าห้องน้ำ อาบน้ำห้องหนึ่ง ห้องส้วมห้องหนึ่ง บ่แม่นแบบนั้นนะครับ คือมันจะมีในตัวของมันนะครับ ก็คือสามารถอาบน้ำก็ได้ สิเข้าห้องน้ำขับถ่ายก็ได้นะครับ มันจะมี เว้าซื่อคือว่า two in one นั่นล่ะพี่น้อง สองห้องนี่ก็ใช้ได้ มีชักโครก มีชักโครกทั้งสองห้องครับ แล้วก็มีฝักบัวอาบน้ำทั้งสองห้องนะครับ เป็นห้องน้ำบ้านเฮาเป็นลักษณะนี้นะครับพี่น้อง ไม่แยกนะครับ มันจะไม่ใช่ห้องแยก แต่ว่าหม่องที่เฮาสิเยี่ยวสำหรับผู้ชายก็อาจจะเอาไว้ด้านนอกครับ อาจจะไว้แยกนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาเข้าไปเยี่ยวในห้องน้ำแม่นบ่ครับ กดชักโครกเทื่อนึงเนี่ย 20 ลิตรนะครับ น้ำ 20 ลิตรนะ เฮากดลงไปนะ แต่ถ้าเฮามีหม่องเยี่ยวแบบคือกับปั๊มนะครับ ข้างห้องน้ำเนี่ย เฮาล้างแค่ประมาณไม่ถึงขันหนึ่งครับ เวลาเฮากดน้ำล้างนะครับ มันจะไหลลง ล้างลงบ่ถึงขันหนึ่งนะครับ ประหยัดกว่ากันเยอะครับพี่น้อง ถ้าเฮามีหม่องเยี่ยวต่างหากนะครับ เฮาบ่เข้าไปเยี่ยวในชักโครก บ่เข้าไปเยี่ยวในห้องน้ำนะครับ มันก็ดีครับ ประหยัดครับพี่น้อง นี่ครับ รวดเร็วครับ แกะแบบเสาออกปุ๊บ ทำการใน อันนี้ได้เลยนะ แกะแบบเสาออกสามารถก่อได้เลยนะครับ นี่ อีกชุดหนึ่งมันก็เอาไปอีกหน้างานหนึ่งนะครับพี่น้อง คือว่าเอาไว้ส่ำที่สิเฮ็ดงานเกิดประโยชน์นะครับ คนก่อ คนผสมปูน คนตักปูน คนตัดอิฐ อีกไอ้ชุดหนึ่งก็สิเอาไปอีกหม่องหนึ่งนะครับ เอาไว้หลายก็เหยียบตีนกัน ประมาณว่าคนหลายงานได้น้อยครับ คนน้อยงานได้หลาย แต่ว่าคนหลายงานได้น้อย คือว่าคนหลายมันสิเกี่ยงกันครับพี่น้อง คือเฮ็ดงานโรงงาน หรือว่าเฮ็ดงานในหลายหม่องหลายบ่อนเนาะ แต่ว่าสำหรับทีมนี้บ่มีครับ สำหรับที่นี่คนแฮ่งแต่หลาย แฮ่งแต่ได้งานหลายครับ ถ้ามีของ ผู้หนึ่งไปเฮ็ดหม่องหนึ่ง ผู้หนึ่งไปเฮ็ดหม่องหนึ่งนี่ จวดจาดฟาดบึ้มเลยครับ แต่นี่คืองานหน้างาน หน้างานเดียวนะครับพี่น้อง คือการก่อนะครับ การก่อ หม่องอื่นก็บ่มีให้เฮ็ดแล้วนะครับพี่น้อง ก็เอาไว้ เพิ่นก็เอาไว้ส่ำที่สิใช้นะครับ ส่ำที่สิเฮ็ดนะครับ ก็เลยเหลืออยู่ส่ำนี้ครับ อีกชุดหนึ่งมันก็แยกไปอีกหม่องหนึ่งเนาะครับเนาะ คือไอ้ มื้อนั้นเว้ากับเพิ่นว่าจั่งใดวะ มื้อเพิ่นเริ่มไอ้เทคานน่ะ อาทิตย์หนึ่งว่าซั่น มื้อนี้เป็นมื้อที่สามนะครับพี่น้อง มื้อที่สามที่เว้ากับเพิ่นนะ อาทิตย์หนึ่งก็คือฮอดปีใหม่พอดีครับ แล้วก่อนปีใหม่นะครับ ได้หยุดฉลองปีใหม่พอดี แล้วก็ได้ใช้งานได้นะครับ หลังปีใหม่ แน่นอนครับ ทีมงานคุณภาพอีหลีครับ ทีมงานเจ๊จำปี
ลมแฮงฮ้อน
จับระดับน้ำเพื่อที่สิเป็นแนวด้านหลังนะครับ แนวแล้วก็เฮ็ดปูกระเบื้อง แล้วก็เฮ็ดพื้นเพื่อที่สิให้น้ำมันไหลนะครับ มันต้องเป็นระดับน้ำค่อยนะครับ พื้นลาดเอียงไปอีกทางหนึ่งเพื่อให้น้ำมันไหลระบายออกหมดนะครับ ห้องน้ำสิได้บ่เปียกนะครับ ห้องน้ำเปียก น้ำขัง น้ำแช่ ก็สิเกิดตะไคร่น้ำนะครับ เกิดตะไคร่น้ำก็สิมีความลื่นความมื่นเข้าไปก็อันตรายนะครับ พี่น้อง ก็พื้นที่ใช้ที่เฮ็ดก็ต้องระบายน้ำให้ตกว่าซั่นเถาะ จวด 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 นี่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้ดีแน่ มื้อนี้มีแดดครับ เมื่อวานบ่มีแดดหนาว แต่มื้อนี้มีแดดก็อากาศก็สิโอเคครับ อบอุ่นขึ้นมาแน่นะครับพี่น้อง ไคแน่ครับ
ไคแน่
ไคแน่คือ
ไคแน่จะมี FC
ไคแน่คืออะไร นี่เข้าไปนอนในรังพุ้นเป็นจั่งใด เอารังมาฮองเฟืองให้เพิ่นครับ พุ้นเพิ่นเข้าไปนอนในรังครับพี่น้อง ตูหลู เออ ตอนแรกนอนอยู่พุ้นเทิงๆ แล้วบัดนี้เอาอาหารซองมาให้เพิ่น เพิ่นกินแล้วเพิ่นเข้าไปนอนในรังลี้อยู่คือกับไก่แม่ไข่นี่ คือไก่แม่พักนะครับพี่น้อง
หลาเพิ่นเห็นอาบน้ำแล้วก่อน
เออ เข้าไปลี้อยู่ในรังคือไก่แม่พักนี่ อุ่นดีโพดบาดนี้พี่น้องเอ้ย พุ้น ผมเอารังแล้วก็เอาเฟืองฮองนะครับ แล้วก็เอาไปไว้หม่องต้นบักม่วง เข้าไปเห็นเฟืองบาดนี้เพิ่นเห็นเฟือง เพิ่นกินอาหารแล้วเพิ่นเข้าไปนอนในเฟือง คักบ่ตูหลู อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ